กล้องสั่นนิดนึงนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสถานีที่วังนะ นะ นะแต่ยามเพิ่งฝนตกนะครับ ตอนนั้นอันนั้นก็จะมีรถ เอ่อ บำรุงทางจอดอยู่ด้วยนะครับบรรยากาศสถานีที่วัง ก็ตรงนั้นก็เป็นรางหลีกนะครับ วันนี้รอขบวนรถหนึ่งหกเจ็ดครับ จริงๆเราจะได้ขึ้นนะครับเวลานี้แต่ว่ารถเสียเวลาสะสมมาจากขบวนรถ โดยพิเศษที่สามแปดสี่หกนะครับ น่าจะเอาหัวจักรเสียนะ ก็ มันก็จะเป็นโรงปูน เอส ซี ที่เห็นอยู่ตรงนั้นครับสะพานตรงนั้นนะเป็นโรงปูน เอส ซี จี ครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอ ขบวน หนึ่งหกเจ็ดกันนะครับ ในสถานีบกทงรัฐครับ อาสตอมครับ แน่นอน
มายืนตรงนั้น
อัลสตอม นะครับ มาแล้วนะ เปิดไฟเฮดไลท์มาแล้วครับ มาท่ามกลางสายฝนเลยครับ อาสตอมหมายเลข จอดที่ว่าครับ สี่หนึ่งสามศูนย์ นะครับ เครื่องแคทนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นขบวนรถกันนะครับ โอ้ผู้โดยสารจำนวนผู้โดยสารน้อยนะครับก็ไม่ เร่งเครื่องออกแล้วนะครับ เสียงเครื่องแคทนี่ ลั่นสถานีนะ ที่วัง อืม หน้าเลย ผ่านจุดตัดที่เป็นทางลัด ไม่ใช่ทางลัดผ่านครับว่ามีเครื่องกั้นอยู่เล็กน้อยนะ ในเครื่องแล้วนะครับ ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะนะครับขบวนหนึ่งเจ็ดในวันนี้นะครับ สวยงาม โอ้ เครื่องกั้นเสียนะครับตรงนั้น จะซูมให้ดู อ๋อ น่าจะยังไม่เปิดใช้หรือเปล่านะครับ เหมือนจะยังไม่เปิดใช้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีพนักงาน เออรับกั้น งามตรงนี้ เข้าสถานีห้วยยอดนะครับ ซึ่ง ตัวสถานีจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สถานีห้วยยอดนะครับ เป็นสถานีแรกนะครับในจังหวัดตากครับอ่าก็จะเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติ เอ่อของ รเก้านะครับสวนเฉลิมพระเกียรติรเก้า ครับเป็นฝั่งนู้นนะล่างหลี แล้วก็ตรง
ที่นี่สถานีห้วยยอดที่นี่สถานีห้วยยอดผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีห้วยยอดโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระนำไว้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับโปรดทราบที่นี่สถานีห้วยยอดที่นี่สถานีห้วยยอด
รถออกสถานีห้วยยอด นี่ก็เป็น เก็บรถตกครับ แดดออกแล้ว ไม่ได้น้ำ ก็ดี ก็ลึกลับนะครับตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายกันนะครับเส้นทางตรัง นะครับก็ไม่ค่อยมีใครมาถ่าย ผมอาจจะไม่ใช่ที่แรกนะครับแต่ก็ มันหาชมยากครับ เฮ้ย เฮ้ย นั้น อ้าวเครื่องกั้นเสียนะครับข้างหน้า ครับโอ้โห ไม่มีคนโบกด้วย ยังดีที่ไม่มีรถมานะครับ โอ้โห เครื่องกั้นใหม่เอี่ยมด้วยนะครับ เสียไวจริงๆ จากถนนท่ากลางนะครับ ลงไม่ทัน ชานหนึ่งนะครับ รอบหนึ่ง เออ ตรงนี้ถ่ายไม่ได้ ยื่นมือออกไปเยอะไม่ได้ ก็เดี๋ยวเข้าสถานีตรังนะครับ มีคนลงเยอะเลยนะครับสถานีตรัง แต่เราไม่สุดเพียงเท่านี้นะครับ เราจะไปถึงสุดสายอันดามันนะครับสถานีกันตังนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นริ้วของขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่ครับ ก็มีคนรอขึ้นเยอะแยะเลย สถานีตรังนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างสถานีห้วยยอดและสถานีกันตัง
โปรดทราบที่นี่สถานีตรังก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
รถเต็มที่โดยสารนะครับพลาดพลั้งตกลงมาได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับขบวนรถเที่ยวนี้วันที่ตรังและรับส่งผู้โดยสารสุดปลายทางสถานีกันตังครับ
สถานีดังแล้วนะครับกับการปล่อยขบวนรถ เร็วเข้าไปที่หนึ่งหกเจ็ด นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์กันตังนะครับ รอถ่ายรถเมล์ นี่โปสเตอร์ เออ รถอะไรเนี่ย ทะเลตรังมากี่ครั้งก็ประทับใจ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับฝนตก ใช้สัญญาณหวีดขบวนรถจากซ่อมหมายเลขสี่หนึ่งสามศูนย์ดัง ออกจากสถานีตรังเรียบร้อยครับขบวนหนึ่งหกเจ็ดนะครับ รถจะหยุดนะครับ ก็จะลอดใต้รันเวย์ครับ สนามบิน ลอดใต้รันเวย์สนามบินตรังนะครับ ก็ตอนนี้ก็ก็มี ก็เขาจะมีพนักงานมาโบกครับเนื่องจากก็ยังไม่ค่อยชิน โอ้เสียงการซ่อมเครื่องแก๊สนะครับ ผ่านแล้วนะ ไปเข้าสถานีกันตังนะครับ รถเข้าสถานีกันตังนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นฝั่งทางด้านซ้ายให้ดูนะครับ ฝั่งทางด้าน เอ่อฝั่งขอไปครับฝั่งทางด้านขวาฝั่งทางด้านขวาจะเป็น รับส่งสินค้าคอนเทนเนอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเตรียมตัวลงนะครับ ก็สวัสดีครับ